โอ้ เสียงอะไรอะวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูตู้แล้วก็พี่แก้วจะชวนเด็กๆออกไปขี่จักรยาน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยอ้าวกลิ้งกลองกลองกลิ้งกลิ้งกลองกลองกลิ้งกลองกลองกลิ้งกลิ้งกลองกลองจักรยานเขามีไว้ถีบเวลาเรารีบเราก็ถีบไวไวถีบไวไวอุ้ยไฟแดงอย่าแซงข้ามไป ไฟแดงอย่าแซงข้ามไปรีบจอดเร็วไวเมื่อเราเจอไฟแดงอี โอ้ไฟแดงมาแล้วเราก็นับถอยหลัง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ไฟเขียวไปอีกรอบ เอ้ากริ๊งกลองกลองกริ๊งกริ๊งกลองกลองกริ๊งกลองกลองกริ๊งกริ๊งกลองกลองจักรยานเขามีไว้ถีบเวลาเรารีบแล้วก็ถีบไวไวถีบไวไวไฟแดงอย่าแซงข้ามไปไฟแดงอย่าแซงข้ามไปรีบจอดเร็วไวเมื่อเราเจอไฟแดงอี เด็กๆเบรกกันทันหรือเปล่า